เลี้ยงไว้กี่ต้นก็แทบนับไม่ไหวนะคะ ทั้งหมดนี้เพราะว่ารักล้วนๆค่ะ งานอดิเรกของอดีตดาวร้ายเจค ศตวรรษที่ปลูกบอนไซขาย รายได้ดีประคองตัวได้แม้แทบไม่รับงานบันเทิงค่ะ แต่จุดพลิกผันจนต้องวางมือก็เพราะโควิด-19 นี่แหละค่ะ บินไปซื้อบอนไซที่ญี่ปุ่นไม่ได้ แถมนำเข้าก็ไม่ได้อีกนะคะ ที่สั่งเอาไว้เนี่ยก็ต้องยอมตัดใจปล่อยไว้ที่สนามบิน ไม่ต้องพูดถึงเงินทุนกว่าแสนบาทนี่ก็จมหายไปทั้งหมดค่ะ แต่ความรู้เรื่องต้นไม้ที่สะสมมาเป็น 10 ปีล้มไม่นานตั้งหลักใหม่ได้นะคะ พอจะเห็นลู่ทางค่ะว่ากระแสการปลูกต้นไม้ในบ้านเรามาแรง จึงมาลงเอยที่ลูกรักใหม่ค่ะ อย่างต้นกล้วยด่าง ที่ชอบมากคือกล้วยด่างป่านะคะ มีทั้งตานีด่าง น้ำว้าด่าง ถือว่าเป็นของใหม่สำหรับตัวเองด้วย กระแสตอบรับค่ะ ดีเลยค่ะ เคยตั้งราคาเล่นๆที่ 250,000 บาท นี่ตั้งเล่นๆนะ
อา
แป๊บเดียวปิดการขายได้เลย
CF ไปเลยอา
ขายออกเลยคุณผู้ชม ก็เห็นได้ชัดนะคะ ว่าความต้องการในตลาดเนี่ยสูงมากค่ะ แต่ก็แลกมาด้วยบทเรียนราคาแพง พอๆกับราคาต้นไม้ ว่าจะซื้ออะไรเนี่ยต้องเช็คให้ดีนะคะ ขนาดตัวเองที่มั่นใจว่าเป็นเซียนแล้วเนี่ยยังเคยเสียท่าถูกโกงค่ะ
กล้วยเนี่ยบางท่านเนี่ยลงรูปไปแล้วก็ไม่ได้ใส่ชื่อใส่อะไรอะครับพอไม่ได้ใส่ชื่อคนพวกโกงมันก็เอารูปนั้นไปใส่ชื่อตัวเองแล้วก็ลงขายพอลงขายเสร็จเรียบร้อยคนไม่รู้ก็จะไปซื้อราคามันก็จะถูกกว่า ต้นกล้วยที่ราคาปกติอะครับอย่างราคาต้นกล้วยราคา50,000เขาก็จะลงขายประมาณ10,000อะไรเงี้ยฮะ ที่พี่เพิ่งไปแจ้งความนั้นคือ ซื้อฟลอริดาครับกล้วยฟลอริดา ที่เห็นว่าต้นมันเล็กราคาก็คงประมาณนี้เพราะพี่ไม่เคยเล่นไอ้ตัวสายนี้ครับ ก็เลยซื้อมา 9,000 พอโอนไปปุ๊บก็เงียบไปเลยครับ ไม่ติดต่อพอดีไปเห็นในกลุ่มอะครับเขาลงว่าระวังคนนี้ก็เลยอ๋อ รู้แล้วว่าคนนี้ครับเป็นโจร ก็ดำเนินคดีก็ไปแจ้งความอะครับพอไปแจ้งความเสร็จเรียบร้อยไปยื่นอายัดที่แบงก์พอยื่นไปอายัดที่แบงก์เสร็จเรียบร้อยทางตำรวจเขาก็ส่งเรื่องให้ตำรวจตำรวจก็ไป ดำเนินการ ต่อครับซื้ออย่างผมซื้อต้นละแสนเงี้ยผมก็ต้องดูว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ยฮะ เพราะส่วนมากถ้าให้เขาส่งกล้วยมาก่อนแล้วเราจ่ายเงินทีหลังมันก็ไม่ได้คนขายเขาก็ไม่ยอมครับเวลาเราซื้อเราก็ต้องจ่ายเงินสดให้เขาแล้วเขาถึงส่งมาให้เพราะฉะนั้นต้องดูเครดิตดีๆครับว่าเครดิตเป็นแบบไหน
ฟังแล้วก็คล้ายๆการซื้อของออนไลน์เช็คให้ดีนะคะ
แล้วก็จะมีอยู่ใน
นอกจากต้นกล้วยด่างค่ะคุณผู้ชม อีกสิ่งหนึ่งที่พี่เจค ศตวรรษเขาภูมิใจนำเสนอก็คือนกกรงหัวจุกค่ะ บางตัวเนี่ยซื้อหามาไม่
อ๋อ
คือเขาเรียกว่าเทาท็อป
ง่ายเลยนะคะ อย่างอันนี้ก็สายพันธุ์อิหร่านค่ะ มีอีกตัวหลักแสนเลยสายพันธุ์เทาท็อปที่ตอนนี้มีการผสมสายพันธุ์เองเลย
ก็กลัวอยู่อะครับ
ซึ่งราคาในท้องตลาดตอนนี้สูงเป็นหลักแสนเลยนะคะ แต่บางตัวเลี้ยงไว้ไม่ยอมขายก็มีค่ะ
ต้นแม่
เพราะว่าผูกพันไปซะแล้ว
นี่ก็รอ
ทุกอย่างกว่าจะสำเร็จมาจากการลองผิดลองถูกไปเยอะค่ะ แต่ด้วยความมุ่งมั่นมาทางนี้แล้วก็ต้องไปให้สุดทาง และที่ไม่เหนื่อยมากก็เพราะว่ามีลูกมือตัวจิ๋วค่ะ นั่นคือลูกๆทั้งสองคนนะคะ ก็มีแววลูกไม้ใต้ต้นเหมือนคุณพ่อเปียบ ถามว่าต้นไหนต้นไหนชื่ออะไรเนี่ยรู้ไปหมดเลยค่ะ
อ่ะบอกคุณพี่ดิว่าช่วยอะไรบ้างลูก ปลูกกล้วยไหมลูก เลี้ยงนกบอกดิ บอกสวัสดีค่ะเลี้ยงนกค่ะบอกงี้
เลี้ยงนกค่ะ
เขาก็จะช่วยเรื่องเลี้ยงนกอะครับ ชื่ออะไรคะ
พยาฟองค่ะ
ไทยาฟองค่ะ เอาชื่อคุณย่ามาตั้งครับ <laughs> คุณย่าชื่อย่าฟองแล้วก็เอาคำว่าไทยแลนด์นะครับมา เป็นไทยย่าฟอง
น่ารักให้ลูกเรียนรู้ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนแฟนๆค่ะ ถ้าถามว่าจะได้เห็นเจค ศตวรรษเขากลับมาเล่นละครหรือเปล่า ที่จริงมีผู้จัดหลายคนยังคิดถึงนะคะ มีส่งบทให้ดูเรื่อยๆเลย แต่ว่าช่วงนี้ที่หายไปเนี่ยเป็นเพราะสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ กังวลที่สุดคือเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่ติดง่ายขึ้นมาก ก็เลยไม่ค่อยอยากเสี่ยงออกไปนอกบ้านเพื่อไปรับเชื้อนะคะ ก็ห่วงทั้งลูกเล็กทั้งภรรยาค่ะ งานในวงการก็ตัดสินใจพักไปก่อน ให้ความสำคัญกับสุขภาพและคนในครอบครัวค่ะ
ค่ะ